สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัวการ์ตูนก้านกล้วยนะครับ อันดับแรกเลยให้เราวาดวงกลมนะครับ เป็นส่วนหัวเป็นก้านกล้วยตอนเด็ก คราวนี้ก็น่าจะ บานๆหน่อยนะครับ แล้วก็หัวจะ ขึ้นไปด้านบนนิดนึง ตรงหน้าก็จะบานๆนิดนึง แล้วก็ แบ่งครึ่งตรงนี้ จะเป็นงวงขึ้นไปนะครับ งวงขึ้นมาอย่างนี้ แต่เรายังไม่วาดเพิ่มนะครับ เราจะไปอย่างอื่นก่อน ใส่หูเข้าไปคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แต่ตรงนี้จะโค้งๆ ต่อมาก็วาดตัวนะครับ ลำตัวของก้านกล้วยเป็นตัวเล็ก ลำตัวจะ ใหญ่ไม่เกินหู วาดเป็นโค้งๆนะครับ คล้ายๆหมอนข้างสั้นๆ เสร็จแล้วก็เป็นขานะครับ ขา ขีดมาก่อนว่าขาจะอยู่ยังไงนะครับ แล้วก็ขาหลัง ขาดูสั้นไปเพิ่มออกมาก่อน แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่า ลกไปนิดนึง ต่อมาวาดหน้านะครับ แล้วก็เป็น ยาวออกมาถึงงวงเลย เสร็จแล้วก็ปากโผล่มานิดนึงนะครับ ตา วาดตาเป็นเหมือนสระอิ มี ตาสองชั้นด้วย แล้วก็มีคิ้ว แล้วก็มีผม ประมาณนี้นะครับ หูอีกข้างหนึ่งก็จะถูกตัวบังนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไร มุมนี้มุมนี้จะไม่เห็นหางนะครับ <coughs> เรามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ เริ่มจากหูเลยปึ๊บ แล้วก็ ลากขึ้นมาเป็นหัวนะครับ เติมส่วนที่เป็นทรงผมซะแล้วก็ ขึ้นมาถึงงวง อันนี้เป็นตอนที่ก้านกล้วยยังเป็นช้างเด็กอยู่นะครับ ต่อมาก็เป็นขา ขาหลัง หู แล้วก็ใช้ปากกาที่เส้นเล็กลงนะครับ เก็บรายละเอียดส่วนอื่นๆซะ คิ้ว คิ้วจะเป็นตรงปลายแหลมนะครับ แล้วตรงโคนกว้างๆ ก้านกล้วยมีตาสองชั้น มีตาดำ <coughs> เว้น แววตาเอาไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ทำตาดำให้ก้านกล้วยด้วย แล้วก็ทำเป็นหูชั้นในนะครับ แก้มของก้านกล้วย แล้วก็หู ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล็บนะครับ เล็บเท้า มุมมองตรงนี้จะไม่เห็นหู เอ้ยไม่เห็นหางนะครับ ไม่ได้ลืมวาดนะครับ แต่มุมนี้มันไม่เห็น ตาข้างนี้ก็จะอยู่ประมาณโดน มันอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ต้องหันไปอีกด้านหนึ่งถึงจะเห็นนะครับ สำหรับก้านกล้วยตัวนี้ก็เท่านี้นะครับ ไม่ยากมากนะครับ ก็สำหรับรูปนี้ก็สวัสดีครับ